เบสนี่นะสำคัญเลยมันเป็นเหมือนรากฐานของวงจริงๆนะมันไม่ได้ถูกจำกัดว่าอันนี้ต้องมาใช้กับแนวนี้นะแต่ที่เขาทำมาเนี่ยเพื่อหลักๆเลยคือคุณต้องถือแล้วคุณต้องแบบมีความสุขก่อน ชอบมันก่อนเบสมันมีกี่แบบ
ที่จริงมีหลายแบบแต่ที่วันนี้เอามาแนะนำเนี่ยจะมี3แบบด้วยกัน
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับ whywhat นะจ๊ะ ครับผมกับผมเจน
และบุ๊กค่ะ
คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะแนะนำชื่อแล้วนะ บางคนอาจจะไม่อยากรู้ว่าผมชื่ออะไรก็อยากจะดูเบสเฉยๆวันนี้ whywhat เรามาคุยกันถึงเรื่องของการเลือกซื้อเบสว่ามันจะเหมาะกับอะไรยังไง คือถามบุ๊กก่อนว่าเวลาบุ๊กเลือกซื้อเครื่องดนตรีเนี่ยหรือเลือกซื้อเบสเนี่ย บุ๊กมีความคิดยังไงกับการที่แบบจะเริ่มเลือกจะซื้ออย่างเงี้ย
เอาแบบชิ้นแรกเลยใช่ไหมคะ
ขอเอาแบบชิ้นแรก
ถ้าชิ้นแรกเลยนี้ย้อนไปตอนที่เล่นไม่เป็นก่อนก็จะดูจากสีกับรูปทรง
แรกๆเลยนะ
ใช่
ดูสีรูปทรงก่อนใช่ไหมไอ้เรื่องแนวเราว่ากันอีกทีว่าเราเอามาเล่นมาซ้อมถูกไหม
ใช่ อืม ใช่ค่ะหรือว่าอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นแบบกว้างๆเป็นเบสที่สามารถใช้งานได้หลายๆแนว
อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยเบสมันมีกี่แบบ
ที่จริงมีหลายแบบแต่ที่วันนี้เอามาแนะนำเนี่ยจะมี3แบบด้วยกัน
ที่แบบว่าฮิตๆเลยนะ
ใช่ที่เขาใช้กันใครๆก็ใช้กันแบบแรกก็คือจะเป็น
มีอะไรบ้าง
Jazz Bass ตัวนี้
อืม
แบบที่ 2ก็คือ
ครับผม
PJ Bass
ตัวนี้
ตัวนี้ แต่ตัวสุดท้ายก็คือเป็น Humbucker
เป็นแบบทำเป็นแบบสีดำๆก้อนๆนะ
ใช่ สำหรับสายบู๊
อ่ะเริ่มจากตัวแรกก่อน Jazz Bass มันเป็นยังไง
character ของมันเนี่ยที่เห็นก็คือ Pick up ของมันจะเป็น Single Coil
อืม
เสียงมันจะเป็นแบบ glassy
อืม
เด้งๆสว่างสว่างคมๆเนี่ยค่ะก็จะเหมาะกับเพลงป๊อปเพลงแบบไม่ลุยหนักๆเล่นแบบครอบคลุมเหมือนอุ้มวงไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม มันก็มีเสียงจี่อยู่นะใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิด
มันเป็น single coil ใช่ไหมอืม
ถ้าเกิดแบบเล่นเล่นร็อกเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม อาจจะสู้วงไม่ได้อะเพราะว่าเบสนี่นะสำคัญเลยมันเป็นเหมือนรากฐานของวงจริงๆนะถ้าเราเล่นๆอยู่แล้วเบสเงียบนะทุกคนจะแบบเฮ้ย เฮ้ย
หรือว่าใช้เบสที่ไม่เหมาะกับสไตล์เพลงที่เรากำลังฝึกอยู่เนี่ย
อะไรวะ เป๋เลยนะเว้ย
ก็มีผลต่อการฝึกซ้อมเหมือนกัน
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยบุ๊กยกตัวอย่างสักเพลงหนึ่งว่า Jazz Bass เนี่ยมันควรเล่นกับเพลงอะไร
วันนี้บุ๊กขอยกตัวอย่างเป็นเพลง Cinderella
อ่ะ
นะคะ
ไปฟัง
นาฬิกาบอกหัวใจเต้นทีเปิดใจให้จองห้องหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามัน ในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมายึกและยักสั่นทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์โทรไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุขอุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้โอ้ นาฬิกาบอกว่า
อ่ะ เป็นไงหลังจากเล่นซินเดอเรลล่าไปก็เหมาะ
ใช่ค่ะ
นะกับ Jazz Bass เออมันก็เหมาะดีเพราะอะไร
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเหมือนมือเบสวงเนี้ยเขาก็ใช้เบสทรงนี้อยู่แล้วแจ๊สเบสแล้วก็เพลงป๊อปไทยส่วนใหญ่
อืม
เขาจะใช้เบสที่เป็น Jazz Bass
อืม
ซึ่งเวลาพอเรามาเล่นเนี่ยเราถึงจะเห็นภาพได้ชัดขึ้น
อืม
อ๋อเสียงที่เราเล่นมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เหมาะด้วยจริงๆ
มันก็ใกล้เคียงเลยนะ
ใช่ค่ะ
มาดีผ่านไปตัวต่อไปอันนี้ PJ
ใช่ค่ะ
PJ มันแตกต่างไงกับแจ๊ส
มันมี single coil เหมือนกันแต่ว่ามีแค่ตัวเดียวแล้วตัวหน้าก็จะใช่ค่ะแล้วตัวหน้าก็คือไม่เหมือนกันละ
ตัวนี้ ครับผม ทีนี้ sound มันก็ต่างกันแล้วดิ
ใช่ค่ะ
คือผมจะบอกงี้ครับว่าพอเป็น PJ เนี่ย หรือว่าเป็นแจ๊สอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะคือเบสมันสามารถที่จะเล่นเรื่องของ volume ของแต่ละตัวได้ บางทีถ้าคุณอยากเล่น PJ คุณอยากจะได้ sound ให้เหมือนแบบว่าเหมือนแจ๊สที่ใช้ปิกอัพตัวหลัง เราอาจจะเบาตัวหน้าลงหรืออะไรก็แล้วคือมันแล้วแต่ว่าเราจะต้องการ sound แบบไหนอันนี้สำคัญมากนะสำหรับเบสอ่ะเออนะยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้ว PJ เนี่ยก็จะปรับได้กว้างขึ้นจากเดิมด้วย
อืม
ผสมเขาเรียกว่าอะไรผสมเสียง
ผสมเสียงได้มากได้ดีขึ้นใช่ไหมแล้วมันเหมาะกับอะไรยังไงอ่ะ
ได้ดีขึ้น ใช่ค่ะ มันจะเหมาะกับถ้าส่วนตัวเนี่ยมองว่าเหมาะกับพวก
อืม
soul หรือฟังก์เสียงมันจะแบบตุยตุยหนุยหนุย
อืมเป็นเหมือนคือ
เนื้อชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อชัดๆหัวใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะครับผมปลาดุกหรือเปล่าวะ เออ เออแล้วรีบุ๊กเต็มเพลงอะไรมาเออ
วันนี้จะลองเล่น Treasure ของ Bruno Mars ดู
เอาแล้วไปฟังกันไป
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine.
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You know you can make my wish come true. If you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh. Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never
อ่ะ หลังจากที่ PJ เล่น Treasure ไปเป็นไงบ้าง
ก็คือสังเกตว่าเวลา slap เนี่ยเสียงมันจะเด้งๆ
อ๋อแสดงว่า PJ เหมาะกับการ slap ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้เหรอ
บุ๊กว่าเหมาะนะคะ
แล้วแจ๊สเหมาะไหม
ก็พอได้ถ้าเกิดเราสามารถ control แล้วก็ปรับเองได้
เผื่อบางทีเพื่อนๆซื้อไปแบบอยู่ดีๆเล่นเป็นแล้วแล้วแบบไม่มีตังค์ซื้อเบสตัวใหม่แต่แบบอยากจะฝึก slap ได้ก็ได้นะแจ๊สก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ถ้าเป็น PJ เนี่ยจะปรับง่ายกว่า
อ๋อ มันคือมันเหมือนกับมันจะมีตัวนี้ที่ทำให้แบบรับสัญญาณได้แบบ เรื่องของ attack อะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรตัวเนื้อมันจะหนากว่า
อ่ะ ครับผม ผ่านไปสำหรับ PJ นะ เอานี่อันแรกนี้ล่ะยังไง
เป็นเบสสำหรับพวกแบบชาวร็อกเขาเล่นกัน
หน้าตาเหมือน EMG
ใช่
มันเป็นยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
เป็น humbucker สองตัว
อือฮึ
ใช้สำหรับแบบพวกสายบูลุยเพลงหนักๆแรงๆ
ครับ
เอาอยู่เลย
แสดงว่าอันนี้อาจจะมีแบบเรื่องของ volume tone ที่แบบแยกกัน ชัดเจนแน่ๆเลย
แยกตัวหน้าตัวหลัง
นะโหน่าจะแบบมันน่าดูคือพวกนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกีตาร์ไหมที่แบบมันจะแรง
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ก็เหมาะกับพวกเพลงร็อกเลยเหรอ
เหมาะกับร็อกเลยถ้ามาเล่น แจ๊สหรือว่าเป็นพ็อปอาจจะต้องแบบ ปั้นกันเยอะหน่อย
คือเหมาะในที่นี้หมายความว่าไงหมายความว่าเหมาะกับการเล่นกับ pick ก็ดีใช่ไหม
ใช่คือเขาเรียกว่าอะไร attack
แรงกว่า
มันแรงพอที่จะทำให้เราเล่นเพลงร็อกได้ดี
อารมณ์เหมือนประมาณว่า เพลงร็อกเนี่ยกลองเนี่ยนะ ตอตุกตอตุกตอมันดังอยู่แล้วนะกีตาร์ก็ดังนะนักร้องก็เสือกมาวาอีกนะ ทุกอย่างดังหมดนะถ้าเบสมาดุยดุยดุยที่ไม่ได้นะ ไม่มีบททันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องแบบใช้ความแรงของเสียงที่แบบให้มันหยุดอยู่ควบคู่กับวงไปได้เนี่ย
ใช่ค่ะ
บางทีเหมือนกีตาร์ครับถ้ากีตาร์ถ้าไม่ใช่ humbucking ถ้ามาเทียบกับ single coil single coil บางทีอาจจะแบบถ้าไม่ใช่ยี่ห้อดีจริงๆนะมันอาจจะสู้เขาไม่ได้สู้วงไม่ได้อ่ะ
มันดุไม่พอ ใช่
นั่นแหละ ใช่ถูกต้อง เอาแล้วที่เตรียมเพลงอะไรมา
วันนี้บุ๊กลองมาเล่นกับ Hysteria
อ้าวมิว
ใช่ค่ะ
ไปฟัง
Music Arms.
อ่ะดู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 เป็นไงบ้าง
ลองนึกภาพถ้าเกิดเราไม่ใช้เป็นเบสตัวนี้แล้วเราใช้เป็น Jazz Bass อย่างเงี้ย
อืม
เสียงมันก็ มันบางไปแล้วก็มันคม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันความหนามันจะไม่มีละ
อืม
มันทำให้ตัวกลองกับเพลงมันไม่เกาะกันละ
พูดง่ายๆถ้าผมไปเป็นนักมวยปล้ำไม่ถูกต้อง ผมจะไม่สามารถเป็นนักมวยปล้ำได้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Undertaker จะมาเป็นยืนนั่งแบบผมก็อาจจะทำไม่ได้ไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมก็คือ
ใช่
มันก็เหมือนกับว่ากีตาร์หรือเบสเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้มันเหมาะกับแนวเพลง
ใช่ค่ะ
นะแต่ทีนี้ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดนตรีเนี่ย มันไม่ได้ถูกจำกัดว่าอันนี้ต้องมาใช้กับแนวนี้นะแต่ที่เขาทำมาเนี่ยเพื่อ ให้มีการเกิดเขาเรียกอะไรล่ะเกิดความแตกต่างของ sound
แล้วก็ง่ายต่อการตัดสินใจในช่วงแรกถ้าสมมติเราเป็นมือใหม่เราแยกไม่ออกหรอก
อืม ใช่
เราจะประดิษฐ์ sound เองไม่เป็นแล้วก็จะแยกจาก
อืม
sound แล้วก็อุปกรณ์ที่เขามีมาให้เนี่ย
ครับ
จะทำให้ง่ายขึ้น
อย่างมือเบสเก่งๆบางคนเขาก็มี sound ของตัวเอง ที่แบบบางทีเขาอาจจะเลือกใช้ Jazz Bass ในเพลงหนักๆก็ได้เพราะเขาอาจจะมีวิธีการคิด
อุปกรณ์อื่น
หรือมี
เสริม
อะไรเสริมของเขาก็แล้วแต่ที่ใครจะนำไปใช้แต่หลักๆเลยคือคุณต้องถือแล้วคุณต้องแบบมีความสุขก่อน ชอบมันก่อนถือกี่ครั้งก็ชอบก่อนแต่เดี๋ยวใช่ไม่ใช่แนวเดี๋ยวว่ากันใหม่ถูกปะไม่งั้นซื้อมาปุ๊บแล้วไม่ชอบสี ไม่ชอบทรงแต่เขาบอกว่ามันเหมาะกับแนวนี้ซื้อมาเล่นแล้วใจก็จะคิดแล้ว กูต้องได้ตัวนั้นน่ะ
ต้องซื้อใหม่
ใช่ปะล่ะ ก็ต้องซื้อใหม่อีกเพราะฉะนั้นน่ะเลือกตัวที่ชอบก่อนครับแล้วเดี๋ยวถูกแนวไม่ถูกแนวเดี๋ยวว่ากันครับเล่นให้เป็นก่อนนะทุกคนวันนี้ไอคอนเทนต์อะไรนะ whywhat การเลือกซื้อเบสก็ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็ไม่มากก็น้อย <laughs> อะไรวะนะจ๊ะก็ไปลองเลือกตัดสินใจดูกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกันไว้ครับผมมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ เดี๋ยวมาให้ดูกันอีกนะจ๊ะสำหรับผมกับบุ๊กวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้กราบสวัสดีจ้า
Music Arms.